โอ้โห บัวมาอีกแล้วครับพี่น้องบัวแดงของน้าเล็ก รู้สึกว่าสุดยอดจริงๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ช่อที่สิบเอ็ดแล้วนะสำหรับกอนี้ปีนี้ ช่อที่สิบสองตามมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ทำไมมันงามอย่างเงี้ยเนี่ย ทั้งที่เลี้ยงในปลอกท่อ ไม่น่าเชื่อฮะ ปุ๋ยก็ใส่ไปตั้งแต่ครั้งแรกครั้งเดียวอะนานแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่า นานเท่าไหร่ อาจจะ เลยสามเดือนไปแล้วแหละนะ ส่วนอันนั้นก็เป็นบัวสีธรรมดานี่แหละนะก็ ดอกเล็กๆนะก็มีให้ชมอยู่เรื่อยๆ ดูความงามของใบเขาเนี่ย ความงามของใบ บัวแดงเนี่ยโอ้โหมันถือว่างามมากๆเลย น้ำใสฮะไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะ สองปีสามปีแล้ว